เราต้องถามพี่เก่งก่อนได้ไหมเอาไหมล่ะ
เฮ้ย น้อยเข้ามาไง
อ่ะ สบู่ใช่ปะสบู่นางร้ายมา แม่เอาไป ราคานี้เอาไป2ก้อนไป ราคาเดลต้าแม่เอาไปเอาแม่เอาไป2ก้อนนะ ไปเลยจ้า อ่ะแม่กดได้เลย
ดูจะบอกให้นอนก่อนแล้วเนี่ย
แม่เอาอะไรอีก จริง
เย็นนะนอนแอร์แป๊บเดียวเย็นนะ
กันแดดนางร้ายเหรอ
มาดูกันสิว่ามันจะเย็นไหม
สบู่เอาได้เลยค่ะคนแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะนะหนูใช้ทุกวันย้ำว่าหนูใช้ทุกวันแบบทุกวันจริงๆไม่โกหก ไม่โกหกจริงๆอย่างอื่นซื้อไปก็คือใช้เสริมแต่ว่ายืนพื้นเราก็จะมีเนาะคนเรามันก็จะมีว่าแบบอยากลองอะไรใหม่ๆบ้างอยากลองเปลี่ยนมันเบื่อมันจำเจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดขึ้นได้นึกออกไหมแต่ว่า เรียกพี่เก่งดีกว่า พี่เก่งดูไลฟ์อยู่ไหมคะ ไม่ได้ดู
เข้าหมดให้
เรียกพี่เก่งให้หน่อยได้ไหมพี่จุ๋มอ๋อหนูเรียกเองเปิดตะโกนไปเรียก
ให้เข้าหมดแล้วเนี่ย น่าจะแย่ที่วางข้างๆเขานั่งนะหลัง
หมอเนาะ พี่เก่งค่ะ พี่เก่ง พี่เก่งไม่ได้ยิน
โตง่ายกว่าไหม
จริง ให้พี่เก่งไม่เสื้อให้ด้วยหนูไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นะทุกคน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อยู่ไหนคะ
อยู่ข้างล่างค่ะ
สวัสดีนะคะหนูตะโกนไปไม่อยู่อะค่ะ
ไม่ได้ยินนี่ลูก
พี่เก่งค่ะขึ้นมาหน่อยได้ไหมคะหยิบมือถือตัวเองขึ้นมาด้วยแล้วก็หยิบหมอนขึ้นมาด้วยได้ไหมคะ
หมอนอะไรคะ
พี่จุ๋มลืมหมอนค่ะ
มองข้างหลังข้างๆจะนั่งนะบอกจะนั่ง
อ๋อโอเค
โอเคค่ะ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
ขึ้นมาเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ ของที่ขายก็ใช้เอง สบู่ นี่ของที่ขายก็ใช้เอง สบู่จ้านี่ค่ะคือสบู่นางร้ายนะแม่นะ คือมันโกหกกันไม่ได้เพราะหนูไม่ได้ตั้งใจจะขายวันนี้ด้วยนะคะโกหกกันไม่ได้เนาะนี่นะคะน้องอยู่ข้างในนี้เห็นไหมได้ที่ตีฟองไว้ด้วยซ่อนอยู่ซ่อนตัวอยู่สวัสดีค่ะนึกว่าหนูอาบน้ำอยู่เหรอ
ค่ะ
กองโทรศัพท์ตัวเองอะทำ flash sale กันแดดให้หน่อยได้ไหม
เปลี่ยนราคาเลยปะ
อะไรก็ได้
เปลี่ยนราคา
มา
นั่นแหละฉันจะอยู่
เอาทั้ง stick เอา
จะทำนี้ดอก
stick ด้วย
ค่ะ
แข็งเย็นนะไม่เย็นหรือเปล่า
เด็กกลับวันไหนนะคะ
กับวันนี้ค่ะเดินทางอยู่ค่ะ
อ๋อแล้วเขา
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พร้อมแพ้
แล้วก็ เสื้อที่จะรีดอยู่ไหนนะ
นี่อยู่นี่อยู่
เดี๋ยวให้พี่เก่งแก้ขาให้พี่เก่งช่วยก็ได้กางเกงโคตรเท่
เสียงนะ เก่ง
ค่ะ
เนมาไหมล่ะ
แล้ว
พี่อยู่บ้านพี่ไม่ได้ออกไปไหนวันนี้เนไม่โดนแกล้งแน่นอน <coughs> นี่สอเขียนคิ้วมีโปรไหม
สบู่เหลือเท่าไหร่ครับ
สบู่2ก้อนไง
สองก้อนนะคะ
ค่ะ
สองก้อนแล้วก็ตีฟองหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะสบู่ 2ก้อนมีฟองหนึ่งนะ
แล้ว ตีฟองหนึ่งนะคะแล้วก็กันแดดหลอดค่ะ
กันแดด stick กับกันแดดหลอดกันแดดหลอดเท่าไหร่ดีใหญ่เท่าไหร่ พิมพ์คำว่ากันแดดมาเดี๋ยวดูความต้องการก่อน
เธอทำไม่เรียบร้อยอ่ะมีคนดูงานอยู่อ่ะ
อะไรหรอ
เป็นเขาดูงานอยู่ เกิดความเรียบร้อย
เด็กยัง เด็กยังนี่ไงนี่เราลุก
ไหนได้ยัง
ปุ้ง
กระโดด
เอาใหม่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 อย่าเพิ่งพี่จุ๋มอย่าเพิ่งเอาใหม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่นะคะมีคนตรวจความเรียบร้อย
โอ้มันไม่นั่งนั่งลง
จบเลย
ก็กระดกหรอ
เป็ดนั่งลง เป็ดนั่งลง เรียบร้อยยังเป็ด
ไปดูข้างๆ
ตูดกระเด้งแสดงว่า
ที่นอนตึง
เรียบร้อย
ที่นอนตึงเป๊ะนะคะ
ถ้าตึงค่ะ ปึ้งปึ้ง
เห็นไหมคนพิมพ์กันแดดน้อยอะแม่ จบ อด ให้1ให้5นาทีไปเท่าไหร่ดีพี่เกด
แล้วแต่ค่ะ
จาก359ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ดีอะ
259
จริง
ปึ้ง
259ไปแม่
259 5 นาที
29 3นาทีพอ
259
สติ๊กด้วย
แล้วก็สติ สติ สติ หนูดึงมา
มันก็เย็นอยู่นะ
สอง
คุณบุ๋ม
เย็นปะ
ขนาดวางระวางแป๊บเดียว
หรอ
ถ้าวางทั้งคืน
แล้วคืนนี้พี่คิดหนาว
แล้วเอามือลองสัมผัสดิขนาดวางแป๊บเดียว
กันแดดคือคนนี้แพ้ง่ายใช้ได้แนะนำเอาสบู่ไป นี่กันแดดมันจะเปลี่ยนสีแบบนี้มันเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะนี่ปึ๊บเห็นปะแล้วหนูยังหาโรงงานที่ทำประมาณแบบนี้ยังไม่ได้หนูพูดตรงใช่ปะพี่เก่ง
ใช่ครับ
ยากมาก
ในกระบวนการ
อยู่ในขบวนการคือหมดล็อตนี้ก็ยังไม่รู้จะยังไงนะต่องงอยู่ยังหลงทิศอยู่กดได้เลยค่ะ คือลามไปถึงเกาหลีแล้วตอนนี้แต่ว่ายังไม่ได้อะคิดดูดิเวอร์ปะ มันเวอร์เกินมันงงเกินมันจะอะไรขนาดนั้นนะ กันแดดหมดอายุเมื่อไหร่ อุ้ย
นาน
นานอยู่เปิดยาวได้นี่มันไม่ได้ทำอะไรเยอะนี่ที่เนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ เปิดเดี๋ยวเปิดให้ละไอ้หน้าว่านอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
17
สาทำให้มันดีมัน
17ถึงเท่าไหร่
เนี่ย
ก็หนู
21เหรอ
เจ็บค่ะ
17ถึง21 22ทำงาน บุ๋มไป ปากเซค่ะจุ๋มไปอเมริกา
จะไปอเมริกาค่ะทุกคน
ต้องจะแก้
เฮ้ยเสร็จยังอะไร กันแดดได้แล้วมั้ง
เสร็จไปหมดแล้วค่ะ
แม่
ปักหมดแล้ว
จองตั๋วเรียบร้อย
จ่ายเงินหรือยังกันแดดไม่งั้นหนูจะโอนออกนะครบ3 นาทียัง
แค่ขึ้นเครื่อง
ยังค่ะ
อ๋อโอเค
ไปคนเดียวไปหนองคายมีไปไม่ถูกเลย
อุ้ย อย่าวิ่งแรงเหรอ แก้มเป็ดอะเห็นกับตาเลยอะ
ฝนน่าจะใกล้ตกค่ะตอนนี้
จุกแก้มเป็ดอะ
เมื่อวานหนูยืนล้างแปรงที่ล้างแปรงที่โอลิฟยางเลิศมากนะ
เธอ นี่เสื้อให้กูหน่อย
ที่หนูเอามา
ได้สิ
นี่ฉันเสียบแล้วแป๊บเดียว
ไหน ที่นี่เหรอข้างบนเหรอ
เลิศมากมีใครสนใจป่ะเนี่ยล้างง่ายมากแล้วสะอาดด้วย ชลบุรีร้อนมาก
สงสัยเหรอลูก
สบู่ทุกอย่างใครจะกดนะคะหนูจะตะกร้าออกนะคะนะ
เอา
หนูจะตะกร้าออกแล้วนะแม่นะแม่จ่ายตังค์ได้เลยนะคะ
พี่จุ๋มนี่อะไรอีกไหมปิดแล้วนะ
ที่อย่างเดียวค่ะ
นี่อย่างเดียว
เขียนคิ้วทุกวันขนคิ้วร่วงไหม
เอาราคาเท่าไหร่ครับ
อะไรคะ
ที่เขียนคิว
ไม่ขาย
อุ้ยเก่งมันดีมากเลยเธอ
อะไรอ่ะ
ใส่ผ้าไปซัก
ใช่
ดูดิ
มันดี
มัน590เลย
ไม่แพง
พอเวลาเราซื้อปกติอ่ะมันก็จะแบบ ฉันเตือนฉันเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วคืออะไรแบตเตอรี่เหลือน้อยอ่ะกดละ แบตเตอรี่จะหมดอีกแล้วอันบน
ห้องนี้เหรอ
ใช่
ต้องเอาชาร์จ
ใช่ต้องชาร์จ
อ๋อสายมันอยู่ใกล้นี่นา ชาร์จไปเลย
มันปิดแจ้งเตือนได้ป่าวะ
พี่เก่ง มันเปิดอ้าวมันไม่มีตูดชาร์จถึงข้างบนข้างล่างเหรอ
ออกข้างบนแบบ